สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ส่งงานซ่อม Power Amp เค เอส Audio นะครับ ก็เป็นค่ายทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ค่ายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เค เอส Audio นะครับ เป็น Switching Class D ตัวนี้เป็นรุ่น ดี เอช วี สามพันห้าร้อย นะครับ ดี เอช วี สามพันห้าร้อย ครับผมตัวนี้นะ ก็เป็นระบบ Switching นะครับ เดี๋ยวแจ้งอาการเสียก่อนนะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมด้วยอาการเปิดเครื่องนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็ติดนะครับเสียงรีเลย์ต่อแต่ว่า ไม่ดังก็คือชุดจ่ายไฟมันเสียนะครับ ที่ได้ยินเสียงรีเลย์เพราะว่าเขามีหม้อแปลงนะครับ เลี้ยงชุดป้องกันลำโพง นะครับ มันก็เลยได้ยินเสียงนะครับ ถ้าเป็นค่าย เค เอส เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือหลายๆค่ายที่ทำเป็น switching เขาจะมีหม้อแปลงเลี้ยง นะครับ ถ้าใครไปซื้องานช่างมาแบบว่า ไฟเข้าแต่ไม่ดังแบบนี้นะ แนะนำว่า แนะนำว่าให้ให้ให้คิดว่าเป็นที่ภาคจ่ายไฟเลย เพราะว่าเวลาเราเปิดเครื่องปุ๊บอย่างเงี้ย ไฟหม้อแปลงตัวนี้มาเลี้ยงป้องกันลำโพง มาเลี้ยง แอล อี ดี ด้านหน้าด้านหลัง มันก็ทำงานปกตินะครับ แต่มันไม่มีเสียงนะครับ แต่ว่าไฟหลักก็คือไฟเลี้ยง Class D ตัวเนี้ยมันเสีย นะครับนะ ก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปซ่อมมาแล้วนะครับ เอาไปซ่อมกับช่าง แถวแถวกาฬสินธุ์นี่แหละมาแล้วนะครับ ก็เลยส่งมาให้ผมซ่อมนะครับอ่าผมก็อยู่กาฬสินธุ์เหมือนกันนะครับ อ่าลูกค้าบอกว่าตอนแรกไม่ดังข้างเดียวไปซ่อม พอซ่อมเสร็จแล้วก็ อ่าเอาไปเปิดแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับอ่าเปิดไม่ดังทั้งสองข้างเลยนะครับ อาอาการเสียคือภาคจ่ายไฟเสียนะครับ อ่าทีนี้นะครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรแบบนี้เนาะนะครับ อ่าเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีปัญหาแบบนี้ก็เลย แก้ไขเรียบร้อยนะครับนะ ตอนแรกว่าจะส่งให้ลูกค้าแล้วแหละ test คือซ่อมเสร็จรอบนึงแล้วนะ test อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว อะไรลองปิดเปิดใหม่เรียบร้อยดูแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติ แต่พอจะส่งลูกค้าจะแพ็คลงกล่องนะครับ เปิดไม่ติดก็เลยนำมาแก้ไขให้อีกแก้ไขทีนี้จบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ มาดู switching กัน switching เขาก็จะมีหม้อแปลงหนึ่งลูกนะครับ มี MOSFET ตัวนี้ switching รุ่นนี้จะเป็นของค่าย DigiClass นะครับ เป็นรุ่น สามพันห้าร้อย วัตต์ นะครับ ใหญ่ switching ใหญ่ แต่ MOSFET เขาใช้แค่สองตัวเองนะ MOSFET มีแค่สองตัวนะ ตัวนี้นะ แต่แรงอยู่นะนะครับ Class D นะครับแบบนี้เลย Class D MOSFET จะเป็น สอง สองคู่ต่อข้างนะครับ MOSFET Class D จะเป็นของ เค เอส เลยนะครับ แต่ก่อนเขาจะใช้ของ DigiClass ทั้งหมดเลยนะ ของ DigiClass ทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวนี้ Class D ก็จะเป็นของค่าย เค เอส แล้วนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะ balance ก็เป็นของ เค เอส Audio แล้วนะครับนี่พัดลมนะครับด้านละหนึ่งตัวนะครับ พัดลมด้านละหนึ่งตัวนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับงานด้านในของ เค เอส สามพันห้าร้อย นะ ก็ ส่งงานซ่อมลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าดูเป็นแนวทางนะครับ หลายๆคนถ้าจะตัดสินใจซื้อเออข้างในมันเป็นอย่างนี้เนาะก็เลยมาถ่ายให้ดูครับ มีโอกาสก็เลยถ่ายข้างในให้ดูนะครับ capa ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูกอ่าสี่แปดคู่นี้อ่าแปดลูกนี้นะครับ จะเป็นไฟสามร้อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดลูกนี้จะเป็นไฟสามร้อยก็คือไฟฟ้าเข้ามาไดโอดบิดบิดปุ๊บไฟสามร้อยจะมาอยู่ตรงนี้ ส่วนอีกสองลูกจะเป็นไฟขาออกนะสองลูกเนี่ยเออสี่ลูกเนี่ยจะเป็นไฟขาออก อ่า จะเป็นไฟขาออกนะครับ มาเลี้ยง Class D นะครับ ก็มีฟิวส์ ดี ซี ให้อ่าฟิวส์ ดี ซี จะดูข้างนอก นะครับอ่า ก็ประมาณนี้ครับผม เปิดเครื่องดูครับ อ่าพัดลมหมุนแล้วนะครับพัดลมติดแล้ว ปกติอ่ะพัดลมด้านหลังมันจะไม่ติดนะครับผมนะ เพราะว่าชุดจ่ายไฟตัวนี้มันจะไปเลี้ยงพัดลมนะครับ แต่ว่าตัวนี้หม้อแปลงตัวนี้มันจะมาเลี้ยง protect นะครับ ป้องกันลำโพงนะครับ มาฟังเสียงครับผม volume เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ก็คือแบบ อ่า เวลาเราเร่งขึ้นเสียงเขาจะไม่ขึ้นเลยนะ เสียงเขาจะค่อยๆขึ้นนะครับนะ มันจะยิ่งเปิดแรกๆนี่เราเร่งสุดเหมือนจะไม่ดังนะ แต่ว่ามันจะพึ่มันจะค่อยๆดังขึ้นนะ อย่าตกใจนะ อันนี้ volume น่าจะมีปัญหาด้วยนะ เดี๋ยวแก้ไขให้ เดี๋ยวลองปิดแล้วก็เปิดเครื่องใหม่ดูนะครับผม ไฟ on ตัวนี้จะขึ้นนะครับ สีม่วงๆเห็นไหมในบอร์ด ชุดจ่ายไฟ เดี๋ยวปิดเครื่องแล้วก็จะเปิดใหม่ดูนะครับผม พัดลมก็ทำงานอันนี้อยู่นะครับ เปิดเครื่องอีกทีนึงนะครับ ทำงานปกตินะครับผม มาหรือยังเนี่ย ตอนเร่งแรกๆมันจะไม่ค่อยดังเดี๋ยวมันก็จะดังขึ้นเห็นไหม